5 กลยุทธ์โน้มน้าวใจให้คนทำตาม 1. สร้างความไว้วางใจ พูดจริง ทำจริง มีความสม่ำเสมอ ยอมรับข้อผิดพลาดและแก้ไขตรงไปตรงมา เมื่อเขารู้สึกเชื่อใจก็จะเปิดใจทำตามง่ายขึ้น 2. ใช้เหตุผลและข้อมูลสนับสนุน อธิบายด้วยข้อมูล ข้อเท็จจริง หรือผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ ยกตัวอย่างความสำเร็จหรือประสบการณ์จริง ช่วยให้คู่สนทนาเห็นความเป็นไปได้ ไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ 3. กระตุ้นด้วยอารมณ์ ใช้เรื่องเล่า ภาพเปรียบเทียบ หรือคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้เขารู้สึกอยากทำ ไม่ใช่แค่ต้องทำ เช่น การชี้ให้เห็นคุณค่า ความภูมิใจ หรือความสุขที่จะได้รับ 4. แสดงผลประโยชน์ร่วม ชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่คุณได้ประโยชน์ แต่เขาเองก็จะได้ด้วย ใช้แนวคิด win-win เช่น ทำงานนี้สำเร็จ เขาได้เครดิต บวกคุณได้ผลลัพธ์ เมื่อเห็นว่าเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่าย ความร่วมมือจะมากขึ้น 5. เริ่มจากการให้ ช่วยเหลือหรือให้บางสิ่งก่อน เช่น ให้ข้อมูล ให้กำลังใจ หรือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ให้ หลักการจิตวิทยาคือ เมื่อมีคนให้ เรามักอยากตอบแทน ใช้เพื่อเปิดใจและลดแรงต้านก่อนขอให้เขาทำตาม